ผู้ใดเดียว
อ่า
ไหลมาเด้อจ้าไหลมาหาฉันเด้อจ้า
นี่เด้อ จับของขวัญนะจ้า
วันนี้
จับของขวัญ
บ้านยายตวน
นะคะวันนี้
จ้า
เบอร์ 21 บ้านยายตวนจ้า
รวยมากนะคะวันนี้
ส่งไปนอกเลยเด้เนี่ย
บ้านยายตวนจ้าบ้านยายตวนพ่อจันจ้า
นี่ละนั่งอยู่นี่ละ
ส่งไปนอกได้เนี่ยคลิปเนี่ย
เดี๋ยว
คลิปนี้จะเอาไปนอกนะคะ
มัน
ไม่ใช่คนเจ็บ
ออมตัวเลยมันเอาเบิดเลยเจ๊
อันนี้ไม่ใช่คน สาครแม่ใหญ่สาคร
อันคลิปนี้ไล่นี่จะเอาไปประเทศนอกเด้อจ้า เอาส่งไปไกลๆ
ไป21 22นะเจ้าไป
21 22นี่พันนี่เป็นของข่อยเหรอวะนี่
<laughs> บอกเจ้าภาพเด้อเดี๋ยวเอาแบ่งหยัง
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญอยู่ดีมีแฮงเด้ออีหล่าเอ้ยเงินทองไหลมาเทมาเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงนะคะบอกพ่อใหญ่จอนด้วยนะจ๊ะ
เฮ็ดจังสิ เบิ่งเฮา บ่แม่น
รักและคิดถึงจุ๊บจุ๊บ
เว้าไหม เว้าไหมแม่สาวแหล่
มาครอบครัวหันษานั่นมาเร็ว
แม่สาวแหล่เว้าไหมแม่สาวแหล่มาจกสลากเว้าไหม
แม่สาวแหล่มาจกสลากนะคะได้เบอร์22จะเอาเงินพันจ้าไม่เอาเงินร้อยนะ
ไม่ใช่แตน
ออกไหมงวดนี้ออกอะไร
คะ
เบอร์ไปจับสลาก
หวยงวดนี้จะออก
นี่ไง
292นะคะ92ถ้าใครไม่ซื้อไม่เชื่อแม่แหล่นะคะ
เดี๋ยวพ่อใหญ่เปียก เอาไม่ใช่แตนก่อน
เจ๊งนะคะ
อ้าวพ่อใหญ่
ถ้าเชื่อ
แม่สาวรอเว้าได้ไหม
เปียก
รวย
แม่สาวรอน้ำก็เป็นคนเว้า
นะ แม่รอนะคะ
อันนี้เขาแจกขนมแล้วเขาก็สิไป
เออ
แม่ล้อก็มานะจ๊ะนี่แหล่กับล้ออยู่ด้วยกันจ้าล้อได้เบอร์21จ้าแหล่ได้เบอร์22จ้า
จับสลาก
นมและขนม
จ้า
จะ โชว์ให้ถึงประเทศนอก
เออ
โชว์ให้ร่ำให้รวยมั่งมีสีสุขไหลมาเทมาเงินทองนะคะ
พี่
เออ
เรียกให้ทุกอย่างอยากได้อะไรได้หมด
ซื้ออย่างพี่ เออพี่
แค่นี้แหละจ้าขอบคุณค่ะ
โอ้ย ประเทศไทยเลยจ้า
ฮะเจ้าบ่ะ